ลุงระวังโฟมนะครับ ลุงระวังโฟมนะครับโฟม ดีมากครับนาทีครึ่งเองสวยมาก ดีมากครับดีมาก
นี่นี่อย่าลืมลูกคนนี้นะ อ่า
เอาฟองน้ำลูบที่สีรถก่อนนะครับจะได้ไม่เป็นรอยแล้วค่อยมาล้างแม็กที่สุดท้าย
ฟองน้ำดูดูก่อน ค่อยมาล้าง ตามมาสู้เลยตามวนฟัง
จุ่มผ้าบ่อยๆครับซอโอเคจุ่มผ้าบ่อยๆดาดาจุ่มผ้าบ่อยๆไม่ต้องขยับไม่ต้องบิดน้ำออกจุ่มใหม่
จุ่มผ้าจุ่มผ้าจุ่มผ้าด้วยจุ่มผ้าด้วยนะจอ จอ จุ่มผ้าด้วย
จุ่มแล้วยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลยโอเคให้มีน้ำโอเคทำผ้าสี่เหลี่ยมดีครับ
จอล่างด้วย ล่างด้วย
จุ่มผ้าบ่อยๆแล้วก็ยกถูจากข้างบนลงสู่ด้านล่างครับ
ล้างไว้เออ ลูกกระโปรงต้องเอาบนลงมา บนก่อนอ่ะ
เอาข้างบนก่อนโอเคครับ
บนก่อนบนก่อน บนก่อนระบายลงมา
จุ่มผ้าบ่อยๆครับ
เอาผ้าเอาผ้าชุบน้ำชุบก่อนอ่า เอาเช็ด จบจบจบมาจบความ ตั้มไม่ต้องรูปแล้วเขาเอารูปแล้วไม่ต้องรูปเอาไปตั้ง
อ่าเติมแชมพูเลยครับ
อ่าเขาตั้งเอารูปแล้ว
เติมแชมพูเลย
จบจบ
จุ่มผ้าบ่อยๆครับ ไม่ต้องรีบมากครับไปเรื่อยๆใจเย็นๆ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุครับ ถูกระจกหูช้างด้วยครับกระจกมองข้างครับ ร้านอาหารไปได้ดีเลยเร็ว เร็วมากนะครับ
หมดตรงล่างหมดเลยเทลูกมาตั้งนี่เลย
ให้ฟองมันปิ้งกิ้งมาฝั่งนี้เลยดีมากครับดี
ตั้งเดียวเลย
ดีครับดีถูกต้องเยี่ยมมาก
ให้ฟองมาฟังเดียวให้หมด
ดีครับเยี่ยมมากดี เดี๋ยวเดี๋ยวดายืนฉีดทางด้านนี้อ่ะฉีดไปทางนี้มันจะเร็วอ่า ให้ฟองมันไปข้างหน้า
เดินไปข้างหน้า
อ่าไม่งั้นมันจะเลอะข้างหลังอีก ดีครับ เร็วมาก สี่นาทีครึ่งเองเห็นไหมสี่นาทีครึ่งเองเร็วกว่าเดิมเยอะเลย
สายยางน้ำไป
สายยางฉีดเลย เตรียมคันใหม่เลยครับถังล้างล้อหนึ่งคน ฉีดน้ำเลยไปข้างหน้าข้างหน้าก็ได้ไปข้างหน้าข้างหน้าก็ได้ เข้าหน้าก่อนเลยครับมาข้างหน้าก่อนดามมาข้างหน้าก่อน ไปเรื่อยนะดาไม่ต้องรีบมากไปเรื่อย ดาฉีดดินให้ไปทางนู้นเลยครับฉีดดินให้ไปทางนู้นเลยดำๆเนี่ยโอเคให้มันไปทางนี้โอเคดีมาก ฉีดไล่นี้ไปดีแล้วก็ไปทางนี้อ่าไปทางนี้ดาไปทางนี้ อ่าล้างตามโอเคดีมากฉีดไล่ดินดำๆให้มันไปฝั่งนู้น โอเคดีครับ ดีมากครับ ฉีดล้อก่อนโอเค ไล่ข้างบนไล่ข้างบนไล่หญ้าข้างบนโอเค โอเคดีครับ ปิดปืนฉีดโฟมดีมากครับนาทีกว่าเองดีมากไม่ต้องรีบมากครับไปเรื่อยๆฉีดโฟมเลย ระวังโฟมนะครับ ซอระวังโฟม ไม่ต้องรีบมากครับดาไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบมากนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มาข้างหน้าเลยมาข้างหน้านี่มานี่มานี่ เริ่มนี้ เอาถังวางลง เดี๋ยวฮะเวลาวางละเดี๋ยวฮะเวลาวางผ้าแล้วถูแนวตรงนี้เนาะ อ่าถูแนวตรงนี้นะฮะ ถ้ามีขี้ดินงี้เราก็กดนิดนึงนะยางไม้เขาจะถูแนวตรงนี้ แล้วก็จุ่มผ้าอ่ะ จุ่มผ้าแล้วก็ถูตัวนี้ข้างหน้าเนี่ย อ่าน่าโอเคครับ อ่าจุ่มผ้าก่อนจุ่มผ้าก่อน ยกถังไปนู่น วางไว้เอาผ้าวางนี้ ถูนี่แล้วก็ถูกระจกอ่าถูบนนี้ ถูไปนู่นเลยถูบนนี้ไปนี้เนี่ยบนนี้ อ่าแล้วก็ยกใบปัดขึ้นมา ยกใบปัดขึ้นมา อ่า แล้วก็ล้างตรงขึ้นลงขึ้นลงอ่าวางลง ดี เร็วกว่านี้นิดนึงครับเร็วกว่านี้หน่อย อ่า พอไปตัวอื่นเลยตัวนี้เลยตัวนี้เลยนี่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  อ่าจุ่มผ้าบ่อยๆ
น้ำยามันต้องใช้เยอะ อ๋อ เอาน้ำยาเต็มกระแป๋งเททิ้งเนี่ยทำเป็น
ถูหลังคาให้หน่อยครับ ดาดาถูหลังคาให้หน่อย หลังคาหลังคา
เดียว โอเคแล้ว
เอาถังล้างเลยครับเสร็จแล้วถังล้างเลย
เฮ้ยเฮ้ย เอาผีฟังนี่ไปดู มันไม่ต้องแดกกันนะไปหน้ามันดู
ล้างผ้าเลยครับ
อันนี้แหละลูกเขาเนี่ย เปลี่ยนลุงไหมวะ เปลี่ยนไหม
ไม่ต้องบอกว่าให้นี่ไง
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เขาต้อง รอต้อง ต้องคอยมองด้วย
ลุง เดี๋ยวพี่ต้องล้างเสร็จแล้วอันเดียวเรา
ได้เลย
ลุง ลุงแค่ เอาเข้ามาล่างก็ เหลือล่างก็เหลือ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องตื่นเต้นครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ตามปกติ
ไปตามปกติครับ ดี เรียบร้อยครับปิดปืนเลย
ล่างล่างลอกแล้ว
โอเคนะต่อผ่านเรียบร้อยโอเคขอบคุณครับ